กายอย่ากินกายกาย ไอ้ตัวตัวทั้งโอ้ย อ่าขัดเลยขัดเลยขัดตัว สวัสดีค่ะ
สวัสดี น้องกาย อ่าวันนี้นะคะเราอยู่ใช่แล้วค่ะ
ยังอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตอยู่นะคะ
วันนี้เราจะพามาเที่ยวแบบช้างๆค่ะ
เอ่อวันนี้มาทำอะไรคะ เที่ยวแบบมาม้ามาม้าเหรอคะยังไงคะ
เที่ยวแบบป๊าป๊าป๊า เที่ยวแบบช้างๆทุกที่เวลาเราไปเที่ยวช้างเนี่ย
<laughs>
เราจะเห็นนะคะว่าเขาต้องฝึกใช่ไหมแล้วกว่ามันจะแบบเขาเรียกว่าไงอ่ะกว่าจะปลดเกษียณมันก็นานมันก็ทำงานกันมาชั่วชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ อ่า
แต่วันนี้เราจะมาเที่ยวช้างแบบแปลกใหม่นะคะนั่นก็คือที่
ค่ะ ไม่มายังไงคะ
Elephant Retirement ไนน์ ดี นะคะ
โอเค
คือที่เนี่ยมันจะเป็นการเอาช้างที่ปลดเกษียณอายุ คือเขาทำงานตรากตรำมันหนักมากแล้วเนี่ย
อ่า
มาดูแลมาบำรุงรักษานะคะ
เออ
ก็
บางทีนะเมื่อกี้เขาบอกช้างบางตัวไปเขาไปช่วยมาจากแบบพวกที่เขาไปทำงานหนักๆมา
อืม
บางทียังไม่แก่หรอกแต่ว่าบางทีก็ไปช่วยมา
แต่ว่าสภาพมันเสื่อมโทรมมากแล้วอะไรอย่างงี้
นี่นี่ตอนนี้เห็นไหมตรงนู้นเนี่ยต่างชาติกำลังประคบช้างอยู่
ประคบก็คือการนวดประคบเหมือนที่คนไทยเวลานวดแผนไทยเสร็จประคบก็จะเหมือนช่วยคลายกล้ามเนื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> นวด เออ เวลาใช่ อ่า ซึ่งเดี๋ยววันนี้จะมีกิจกรรมมากมายนะเดี๋ยว
โอ้ยอย่างงี้งั้นเดี๋ยวมาม่าจะไปให้เขาประคบให้เลยดีไหม
เดี๋ยวให้ช้างเหยียบตัวมามา
ไม่ใช่อ่าโอเค เดี๋ยวมันจะมีอะไรบ้างนะคะ ติดตามเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
นี่ กายพร้อมแล้วค่ะนี่
อ่าวันนี้เราใส่เสื้อของที่นี่นะคะ
เออ ค่าใช้จ่ายยังไงครับหมามาค่ะ
ค่าใช้จ่ายเนี่ยก็คือเขาจะมีหลายโปรแกรม โปรแกรมแรกก็คือการให้อาหารช้างนะคะ
โอเค
ก็จะอยู่ที่สองพัน
อ๋อ
บาทนะคะ ก็จะ
เอ่อเก้าสิบนาทีค่ะ
ทำกิจกรรมร่วมกันกับช้างทั้งหมด เก้าสิบ
แล้วก็มีครึ่งวันนะคะสองพันหกนะฮะแล้วก็ volunteer training นี่
ครึ่งวันสองพันหกนะคะ Volunteer Training Camping
อ่า
ก็เข้ามาอาสาสมัครเลยทั้งอาบน้ำช้างคลุกคลีนอนกินนอนอยู่กับช้างเลยกินอ้อยกินกล้วยอย่างนี้นะไม่ใช่
ก็ สองวันหนึ่งคืนเนี่ย เออ โอเค กินอ้อยกินกล้วย
หมื่นสี่พันเก้าร้อยบาทนะคะ
ก็รายได้ส่วนหนึ่งก็คงไปช่วยช้างด้วยนะคะก่อนที่เราจะให้อาหารช้างนะคะเขาบอกว่าให้ล้างมือก่อนเพราะว่าอะไร
ให้ล้างมือก่อนเพราะว่าเมื่อกี้ทาครีมกันแดดกันเต็มที่เลย
อ๋อถ้าเกิดว่า sunblock มันติดไปที่ ที่ที่มือเราแล้วก็เข้าปากช้างอะช้างอาจจะ
ใช่ เลสมอลเล่
ไม่
ไม่ขนาดนั้นหรอก
ด้านในด้านในอาจจะแบบป้องกันแสงได้ดี
มันก็มีสารเคมีอะไรอย่างงี้ อ่ะ เรามาดูกันดีกว่ากิจกรรมแรกนะคะ
<laughs> ไม่ใช่ล้อเล่น
ที่เราจะพาไปนั่นก็คือการเตรียมวิตามินให้ช้างค่ะ
อ๋อต้องวิตามินด้วยเหรอคะ
ใช
ช้าง่นี่ต้องกินวิตามินด้วยเหรอ
คือวันวันหนึ่งอ่ะ เขาบอกว่าช้างเนี่ย กิน กินตลอดเวลา กินประมาณ ยี่สิบ ชั่วโมง แล้วนอนแค่สี่ชั่วโมงเท่านั้น
อ๋อ
เพราะฉะนั้น
อ๋อ
คือเหมือนเวลาเรากิน
เออไม่น่าล่ะหมาม้าไม่ค่อยหลับไม่ค่อยนอน
เหมือนเวลาเรา
<laughs> มันใจเย็นๆเดี๋ยว ดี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 อย่าทำร้ายร่างกายฮะ
อืม เหมือนเวลาเรา เปรียบเสมือนเวลาเรากินอาหารเยอะๆอ่ะ เราก็รู้สึกแบบอึดอัดท้องอืดแน่นเฟ้ออะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อ๋อ อ๋อ
ช้างมันก็อารมณ์เดียวกัน เพราะฉะนั้นวิตามินที่เราจะมาเตรียมวันนี้คือจะมาช่วยดีท็อกให้ช้างค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า
อ๋อ
เราจะมาทำณจุดนี้เลย
วิตามินช้างเหรอคะ
เออไม่มีข้าวมีของมันวิตามินจริง
อันนี้ข้าวกับหมาม้าไงคะเอากิน <laughs> ไม่ใช่ เออ
เชิญด้านนี้เลยค่ะ
อ่ะเริ่มทำยังไงอ่ะ
วิตามินตัวนี้เขาจะช่วยในการดีท็อกช้างให้แบบเหมือนล้างลำไส้ให้สะอาด
เออ โอเค
เรา
แล้วหมาม้าอยากจะดีท็อกลำไส้หมาม้าก็กินไปด้วย
ไม่
ฮะ
ไม่ใช่ช้าง
ไม่ใช่ช้างเหรอ
ขี้ช้าง ไม่รู้อะไร
อันนี้เป็นผงชาแดงค่ะอ่าผงชาแดง
ทำอะไรหมาม้าหิวข้าวขนาดนั้นเลยเหรอคะ ฮะหมาม้าจะกินกล้วยแล้วเหรอ ทำอะไร
ปอกกล้วยใส่ในกะละมัง
ทานได้ค่ะทานได้ค่ะ
กะละมังละสอง
อ๋อ กายอย่ากินกายกายกายให้ช้างให้ช้าง
อะไร
อ๋อ
แล้วปอกกล้วยเป็นไหม
นี่ปอกกล้วยนะฮะ
อ่าเอาใส่เข้าไปเลยลูก
เอาให้ช้างกินนะฮะ เขาให้ทำอะไรหมาม้า
ขยำ
ให้ขยำค่ะ
ไปตามตรงนี้
<laughs> ขยำขยำอ่าเร็วเร็ว
ขยำ
อ่าเดี๋ยวล้างมือได้ เจ๊เป็นไร
ไป
เจ๊เป็นไร เจ๊
เอามือลงไปขยำขยำ
อ่ามามา
ต้าขยำ
ขยำสิเธอ
ขยำ
ขยำสิ เออเกี่ยงกันทำไม อ่านี่ขยำเออ
พี่เกดให้อีกถังว่ะพี่ต้า
เจ๊ เจ๊หน้าที่หนู
พี่เกดยังไม่
อ่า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 กายช่วยหมาม้าด้วยลูก เดี๋ยวไปล้างมือได้ หนีกันหมดเลย เป็นไงมันเป็นไงหมาม้า
มันก็ดึงดึงแย่ๆ
เดี๋ยวใหญ่ใช่อ่านี่นี่นี่ไหนให้ให้เกสดมดูเร็ว ฮะเกสหนีไปไหน
ยังไม่เสร็จอ่ะ กาย
<laughs> มามาทำอะไรฮะ
ทำเป็นลูกบอลเท่าลูกเทนนิสค่ะ
อ๋อเหรอคะจะจะเอาไปตีเทนนิสกันเหรอคะอย่างเงี้ย
ไปปาใส่ช้าง
ใช่เหรอ
เดี๋ยวจะรอมันให้แห้งกว่านี้
อ๋อพอนช้าง อ๋อ
แล้วก็
แล้วค่อยป้อน
ป้อนช้าง
แล้วก็แล้วก็ใส่ในถาดได้เลยนะคะ
นี่
กะละมังได้ประมาณสาม
ป้ามา
ช้างก็จะอ้าปากเราก็จะโยนเข้าปากมัน
น้องเกสทำอะไรอยู่คะน้องเกสขา ฮะน้องเกสทำอะไรคะ
มันลกมาแล้ว
หั่น
หั่นอะไรคะ
ใบเตย
โอ้โหช้างร้องแล้วค่ะ <laughs> เออ
Yeah. มันหิวเหรอ
เออ
มันเหมือนเด็กเต่าเลยอ่ะ
อ๋ออันนี้เราจะหั่นไปทำอะไรเหรอคะน้องเกสขา
หั่นไปทำเป็นเหมือนยากระ
น้ำมันใช่ไหมเออ
ให้
เออ
อ่า I show you เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ทำพี่ตอนนี้ทำให้ดูก่อนนะคะ
ได้ไหมคะเกส
อันนี้เนี่ยใบมะกรูดเป็นอย่างนี้เนาะ
เอาเปลี่ยนอันใหญ่ไหม
เราจะช่วยกันเด็ดเป็นชิ้นเล็กๆอย่างนี้
อันใหญ่
ใส่ในตะกร้า ใส่ในถาดนี้นะ
ดีขึ้นไหม
อ่าช่วยกันนะคะ
<laughs> น้องกายทำอะไรฮะ
เด็ดใบไม้
โอ้เด็ดใบไม้เหรอโอ้ใบมะกรูดอ๋อ เป็นไง
หยิบมาเด็ดเด็ดเป็นเหมือนพี่เขาอ่าเด็ดเด็ด
<laughs> เออค่ะมาม้า มาม้ามาแล้วค่ะแม่ครัวมือหนึ่งค่ะ แต่ก่อนทำงานอยู่กับช้างตลอด นะเกิดมากับครอบครัวช้าง ฮะ
ฉันเลี้ยงเธอ
อ๋อ
แจ๋วไหม
โอ้นี่โอ้โหเชฟก็เชฟ
เดี๋ยวหนึ่งสองสาม
โอ้โห กายอย่าแอบกินนะกาย
อันนี้คือ
ฮะ
อัน
เป็นใบไม้
อ๋อเรียกว่าหิวอยู่
ว่า
แล้วก็ลงหม้อ
เป็นไงมาม่ามีดคมไหม
ผมมาเมื่อกี้เฉือนเล็บ
เหรอแล้วเล็บเป็นไรไหม
ไม่เป็นเพราะว่าไม่ใช่
มีดเป็นไรไหม
มีดเป็นไรไหม
เล็บจริงถ้าเล็บจริงตัวเองคงไม่รอด
โอ้นี่ลงอาคมไว้เหรอฮะฮะทนทานนะ
หนังเหนียวไม่ตายง่ายๆฉันจิกหัวแกอีกนาน
โอ้โห จิกออกกล้องเลยทำอะไรอยู่ทำอะไรอยู่
โอเค
ตำอยู่
ตำอ๋อนี่ตำเนี่ยสมุนไพรที่เมื่อกี้เราเตรียมโอ้โหนี่มีคนหนึ่งพายเนี่ย
โอเค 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 คนลุ้นเลยอ่ะ
เป็นเรื่องตื่นเต้นมาก
กินไปแล้ว
ใครจะเจอแจ็คพอต
เออ
โอเค โอเค
กายหิวอีกแล้วเหรอ ฮะหอมนะกลิ่นหอม โอ้ยมาม่าทำอะไรอยู่ครับมาม่าฮะ
แป๊บนึงนะ กำลังคลุก
คุกเหรอฮะ
ตัวส่วนผสมค่ะ
อ๋อนี่นี่
อันนี้เราได้ที่แล้วนะ
อ่าเสร็จแล้วค่ะอ่า
เราจะทำเป็นน้ำมันนวดของช้างค่ะ
โอ้โห
ในนี้เนี่ยก็จะมีทั้ง
กินเหมือนลาบเลยนะ
ขมิ้น ขมิ้นใบมะกรูดแล้วก็
อ่า อะไรคะ
ตะไคร้ค่ะ
ตะไคร้ค่ะ
แล้วก็มี ไพลบอระเพ็ดมีไพล
อ๋อ อะไรฮะ
สยาม
กล้วยแฝดสยามทำไมอะมันติดกันเหรอโอ้จริงด้วยเออ
นี่มามามีตัวช่วย
อ๋อนี่ทำอะไรครับหมาม่าคะทำอะไร
เขาบอกว่าให้เด็ดเป็นลูกๆไว
อ๋อเอาไป้ป้อนช้างแน่เลย
ใช่แล้วค่ะ
อ่า โอ้โหหมาม่ามีเครื่องมือค่ะคนอื่นเขาใช้เด็ดค่ะ
มามาไม่ชอบยางกล้วยเหนียว
โอ้โหอะไรทำอะไรฮะ
นี่นะกำลังโกรธป๊าป๊าอยู่
เฮ้ยอะไรกลัวออกมาน่ากลัวมากโอ้โหโอ้โหเบาๆครับเบาๆตายละ
นี่
มาหนูลองได้ไหมอ่ะ
ตายละ ป๊าป๊าไม่อยากอยู่ข้างๆหมาม้าเวลาหมาม้าถือมีด <laughs> เฮ้ยกายระวังนะกายระวังนะ
เนี่ยเวลากดป๊าป๊านะ เวลากดป๊าป๊าจะอย่างนี้เลย
โอ้อย่างนี้เลยเหรออ๋อ
เออ ออกแรงมันเยอะๆสับทีเดียวขาดเลยนี่
โอ้ย สับ ป๊าคิดถึงอะไรรู้ไหม
อะไร
<laughs> กายกายกายห้ามห้ามหยิบหยิบจากนี้นะเออ นิ้วขาดนะนิ้วขาดนะได้ยินเปล่า เดี๋ยวป๊าม้าปาดลงไปอ่าปาดแบบให้ลูกเก็บสิ
ฮะ
ปาดแบบให้ลูกเก็บมันรอนี่อยู่อ่า ช้างมาแล้วค่ะมาม่าค่ะ อ๋อไม่ใช่ตรงนี้ตรงโน้น <laughs> เอาเรื่องจริงมาล้อเล่นอีกแล้วเอาเรื่องจริงมาล้อเล่นอีกแล้วอ่ะเราจะถึงเวลาทำอะไรกันครับตอนนี้
ป้อนวิตามินช้างจำไอ้ลูกๆที่เราปั้นกันก่อนหน้านี้ได้ใช่ไหมคะตอนนี้มันเซ็ตตัว
อ๋อ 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 กายเอาตัวไหนฮะ
หนูไม่ป้อน
ไม่ป้อนเหรอทำไมอ่ะ ฮะหนูไม่อยากจับอาหารเหรออ่ามาม่าขา มาเลยตัวนี้ตัวเล็กตัวเล็ก
มันจะบอกว่ามันแย่มาก
แย่มา
ไม่เอาเอาเอาปาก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 
เอาโดน อ่ะ
เจียวใส่
เดี๋ยวจะเอาอีกเอาอีกเอาอีกโอ้
ไม่มี
โอ้
ช้างครับวันนี้ชื่ออะไรอ๋อ
ตัว
ช้างครับ มันมาถามอะไรไม่
หันษาตัวนี้ ตัวหันษาตัวนี้ ตัวนี้อะไรนะอเดล โอ้เอ้า มามาตัวนี้ชื่ออาราเดเดลค่ะ
อันนี้หันษาหัน
ทำไมน้องเดลชื่อเปลี่ยนไปคะ
น้องเดวเหรอ
เออ
เปลี่ยนไปไม่ใช่แล้ว
อ่าไม่ใช่เหรอโอ้โอ้เอาเอาปากเอาปากอ่ะ อะไร
ใช่ที
กินป้อนค่ะ
เอาไหม
มันไม่เห็นเหรอ
เอา
ให้มันเห็นสิ
มาเลยค่ะ นี่มีอีกนะคะ อาหารยังมีนะคะ
เข้าปากเข้าปากเข้าปากอ้าเฉยๆไม่ต้องห่วง เฮ้ยอยู่นิ่ง
ก็ให้งวงมันสิให้งวงมัน
มันเละมัน โอเค
กายเอาไหมกาย ฮะเจนเป็นไงเจนเจนไม่กล้าจับอันนี้เหรอไปเลยค่ะ อ่า
ป้าให้วิวให้หน่อย
ไปโปะช้างหน่อยฮะอุ้ยกายอุ้ยดูกายดิดูกาย เอาถอยถอยระวังช้างเคลื่อนที่โอ้ย
นี่ตัวนี้มันใส่ตูดเก่ง
อ๋อตัวนี้ชื่อบูดอยโอ้ดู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 โอ้ยดูเล่นดูเล่นดูเล่นโอ้ โอเคไปเอาตัวเล็กแล้วเหรอลูกฮะ ฮะตัวเล็กโอ้โหดูนี่ขอกินอย่างเดียวไม่มี อ๋อเอาทั่วๆฮะเขาจะได้ sunblock ค่ะกันมาลงแมลงเออปั๊มเป็นรูปเกรซเลยค่ะเขียนเป็นรูปเกรซโอ้จริงด้วยเอาไปปั๊มปั๊มน้ำยาเพิ่มมันจะได้เยอะเยอะ
ไม่มีแล้ว
อ่าอุ้ยมาม่าดูดิเกรซเขียนเป็นรูปเกรซเขียนไว้
เดียว
โอ้ชูชูสู้อ่ะ
อ่ะลูกลูกประคบเนี่ยก็คือไอ้ที่เราตำสมุนไพรเมื่อกี้แหละอ่าพอเขาเอาเราซอยไปแล้วก็ไปตำเสร็จใช่ป่ะเขาก็จะไปห่อลูกประคบแบบนี้แล้วก็ไปนึ่งซึ่งจริงๆอ่ะมันไม่ใช่แค่ว่านวดหรือประคบช้างอย่างเดียวนะมันมีฤทธิ์ช่วยกันแมลงด้วย
ไง ค่ะ โอเค อ๋อกันแมลงอ๋อนี่นี่เขาทาเลยนี่ไงเดี๋ยวป๊ากลับบ้านไปป๊าต้มให้หม่าม้านะหม่าม้าไม่ต้องงอนใจโอเคนะ <laughs> ไอ้ภูดอยนี่นะเขาบอกว่ามันมาจากคณะช้างโชว์
ใช่มันก็เลยจะอย่างนี้
มันก็เลย เนี่ยเออนี่มันชอบเป็นแดนเซอร์ในวงอ่ะนี่ ตลอดเวลา
เนี่ยเราจะไปเล่นแข่ง
นี่โอ้โห โอ้โหกล้านะ กล้าแข่งกับช้างอ่ะโอ้เหมือนช้างเลยว่ะแอน
ใส่สะโพก
เหมือนช้างเลย อ่าหลังจากประคบช้างแล้วค่ะกิจกรรมต่อไปทำอะไรครับหม่ามาค่ะ
เราจะพาเดินพาช้างเดินขึ้นไปข้างบน
อ๋อ
การที่ช้างจะเดินอ่ะเราต้องล่อช้าง
ล่อเลย มาเลยมา ล่อช้างอ่ะ
อ่ะเดินเดินแล้วก็
อ่า อ่าตัวไหนว่างๆล่อเลย
เดินนำไปข้างหน้าลูกเดินนำไปข้างหน้า
เดินนำเดิน
อ่า อ่าอ่าง่ายๆนะฮะ
เขาก็บอกว่าก็ให้ไปเรื่อยๆ
ให้ได้ตลอดทางอุ้ยมาขโมยแล้วแอนข้างหลัง
เลย
<laughs> ขโมย โอ้ขโมยกันใหญ่อ่าให้เขาจับได้เอออุ้ยเอา
ป๊าป๊าชวนชนช้าง
เดินชน เดินชนช้างข้างหลังไอ้เบรกไม่บอกเลย นี่แน่
บ้า
เดี๋ยวก็เดินตามครับอ่าเดี๋ยวก็เดิน้ตามนะ
อ่ามาโอ
ยื่นให้เขาไปเรื่อยๆ
อ่ายื่นได้เรื่อยๆลูกให้เรื่อยๆเลย
มามา
โอ้ตัวนี้กินเก่ง ตัวนี้อายุเท่าไหร่นะครับ
หกปีครับ
หกปีอุ้ยเฮ้ยน้องกายอีกอะ
เท่ากันไหม เท่ากันไหม
อันนี้อันนี้
หรือใครเป็นพี่คนนี้เป็นพี่เหรอ
อันนี้จะเจ็ด
คนนี้เป็นพี่
ทำไมตัวมันต่างกันเยอะอย่างนี้
มา
ฮะ
จริงช่วยจริง
อ่าเล่นกันเล่นกันเป็นเพื่อนกันได้เออ้
โอ น้องตัวโตกว่าพี่อีกแล้วนะ
โอ้นี่เขากินทีละสามเลยนะ
ครับผม
ฮะไม่สามไม่เอาเข้าปากเลยนะ
อ่าเดินไปเลยครับเดินไปเลยเดินขึ้นไปเลยอ่าให้เลย
อ่าให้ให้
อือหือ
แล้วก็เดินไปเรื่อย
เหม็นมาก
<laughs> เหม็นมาก มาม่าค่ะทำอะไรครับมาม่า
มาม่าจะไปอาบน้ำ
มาม่าจะอาบน้ำยังไงคะ
ไม่ใช่อาบน้ำให้ช้าง
อ๋ออาบน้ำช้างอ่ะโอ้ลงทั้งตัวเลยดูสิโอ้ โอ้ช้างทั้งตัวเลยค่ะ เอาระวังร่วงนะฮะมันลื่นนะ
ไกลไกล
กายจะล่วงเอาอ่ะ
ไกลลื่นเอง
แต่ตัวเองลื่นเอง
โอบกันเลยทีเดียว
ไกลลื่นเองนี่
ยังไม่มีดอกแล้วค่ะ
มาม่าลงไปทั้งตัวเลยเฮ้อะ
ฝากไว้ไหมคะ
ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
ไม่เอาอ่ะ
ฮะแล้วมาม่าจะตรงไหนล่ะคะ
นี่แหละเดี๋ยวเขาจะเอาช้างมาตอนนี้นะช้างลงไปอาบน้ำอยู่
นี่นี่ดูช้าง อ๋ออาบน้ำช้างนี่คอกโคลนคอกโคลนนี่เพื่ออะไรคะหมาม่าคะ
บารมี
เป็น sunblock ใช่ไหมคะ
เออเป็น
อ่า
บาป
เต็มหน้าเลย
ไอ้นี่เนี่ยน่ากลัวจัง
บารมีเยอะครับพาตัวเองก่อน
เอานี่ไงตัวนี้ว่างๆเอาเลยอ่า
มี หนังมันมีขนแบบแบบ
ใช่
อ่ะนอนเลย
<laughs>
เอาคุณแม่
นอน
น้องอยาก น้องอยากจะซอฟอะไรอย่างงี้
อ๋อสเปคช้างสเปคช้าง อ้าย ไหนๆก็เลยอ้าย เพิ่งเคยเห็นช้างอาบน้ำช้างอ่ะ ช้างอาบน้ำช้างเป็นอย่างนี้นี่เอง
เอ้ย
เอ้ย เด็กๆทำอะไรเกต ฮะ ไม่เอาช้างแล้ว
พี่แกเป็นหัวหน้าทีม
เอาหัวหน้าทีมนำเล่นน้ำตกเลยดูสิ ฮะ
จะเปียกก็ตอนนี้แหละ
เออ กายทำไรกายเป็นไงครับหมามามาแล้ว ฮะ
เละเทะค่ะ
เละเทะเหรอไหนๆก็ลงไปแล้วก็ลงไปเลยสิคะ
ไม่เอาอ่ะ
ไม่เอาเหรอคะนี่ดูช้างมันเกลือกิ้งกันมันนอนทับกันโอ้โห
เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปอาบน้ำจ้า
ตกลงเรามาอาบน้ำช้างแต่ว่ายังไงคะมาได้ดูเด็กอาบน้ำตัวเองยังไงเล่นน้ำตก
สนุกดีนี่มาล้างตัวไงแต่พอล้างตัวเสร็จเขาบอกเดี๋ยวเราให้ไปอาบน้ำช้างต่อ
อ๋อ ก็อีกรอบหนึ่ง <laughs> เออ อ่าเปียกแล้วถูเลยเร็วเร็วถูเลยถูแรงๆหน่อยช้างบอกว่าขัดหน่อย ช่วยขัดหน่อยแล้วอ่าขัดเลยขัดเลยขัดตัว <laughs> ตัวตัวทั้งโอ้ย เอ้ยโดนฉีด ขา สนุกสุดๆโอ้ย อาฉีดทุกคนเลย เอาเล่นน้ำสงกรานต์กันแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าฉีดออกมากายสนุกไหม
สนุก
สนุกมากเหรอ
เริ่มหนาวแล้วน้ำเริ่มเย็น
อ่าไปเดี๋ยวได้เปียกแล้วเอาเต็มที่ ไม่ต้องไม่ต้องกลัวช้างขนาดนั้นหรอก จะกลัวช้างอะไรขนาดนั้นดูสองตัวนี้ดิมันแกะมันอ้อนกันแล้วกันนะเมื่อกี้ในน้ำก็นี่ตีกัน
นี่นี่นี่ต้องมาดูวิธีขัด
โอ้นี่ขัดอย่างนี้โอ้โอ้โห
โอ้โห
เฮ้ยเอ้ยจะฉีดมาทางนี้ น้องเกสทำอะไรคะ
ระบายสี
ในเกสบุ๊กเขาใช่ไหมคะนี่เราเขียนว่า very happy elephant <laughs> จาก ทู มาดาม ดอท คอม โอเค อ่ะใครอยากจะสนุกอย่างนี้มาได้ที่ไหนครับหมาม้าค่ะ
มาได้ที่คิดก่อนนะ Elephant Retirement นายดี นะคะที่จังหวัดภูเก็ตค่ะ
โอเคค่ะ อ่าบ๊ายบายค่ะฮะ
จะบอกว่าอยู่ไม่ไกลจากโรงแรมที่เราพักมาก็คือ
อ่าบ๊ายบายค่ะ
Novotel ภูเก็ตสุรินทร์บีชรีสอร์ทไปแล้วค่ะ
ค่ะ บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายฮาน่าบ๊ายบาย
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย